เช้ารออยู่นะคะ <coughs> โอเคค่ะ I'm so sleepy. I'm so sleepy. เป็นเด็กดีไม่เคยแอบครูดู โอ้ยจริงดิวันนี้วันจันทร์ วันทำงานแล้วก็วันไปเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะคะ เดี๋ยวไปเรียนเป็นเพื่อน You look tired. Yes. <laughs> I'm tired so much and <laughs> a little bit sick. เพราะนอนน้อยด้วยละตื่นเช้า My voice is so bad. It's so cool. My voice is so cool. เสียงแย่แล้วบอสสวัสดีค่ะ หนูกำลังกลับแล้ว บอสบอกว่าเสียงแย่ เสียดายที่บอสไม่ได้มางานนี้ <laughs> ถ้าบอสมาบอสคงจะตกใจ หนูก็จะหาบอสไม่เจอด้วยเช่นกัน Brazil love you so much love you เดี๋ยวจะถึงสนามบินแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าตอนแปดโมงนี้คนไทยตื่นกันหรือยัง เดี๋ยววันนี้เรามีเทรนเอ่ออิงฟ้า เอล เอส ของ Shopee ด้วยนะคะ สู้สู้สู้เต็มที่ค่ะ นางง่วงมาก กลัวผีอ่ะ นอนไม่หลับเมื่อคืน Good morning เสียงพี่ฟ้าแตกหนุ่ม โอเค หนูอะนะ ติดเมื่อวานติดขนตายาวอย่างก็แมงมุมแฟนคลับก็ยังบอกรอ วันนี้พอไม่สบายเสียงแหบแฟนคลับบอกเสียงแตกหนุ่ม It's okay ไม่รู้เนี่ยว่าเน็ตเป็นไงบ้างไลฟ์กระตุกหรือเปล่าพี่ฟ้าก็พยายามจะใช้เน็ตให้คุ้มเพราะว่าไหนๆก็สมัครแล้ว คนรักพี่ฟ้าเยอะมากขอบคุณค่ะแป๊บนึงนะขยับตัวก่อน เบาะมันเป็นหลุม เมื่อกี้ถ่าย TikTok ได้เยอะมากระหว่างนั่งอยู่บนรถ กลับแล้วนะคะ See you again Cambodia Thank you for everything นะ โอ้พี่ทอฟฟี่ไม่ตื่นเช้ามีงานเหรอ ไปไหนอะรวยใหญ่ละ แต่งหน้าทุกวันเลย พี่เต่าน่ารักค่ะ ฝากบอกหน่อยอืม
ขอบคุณครับ
เฮ้ย ต้องขอบคุณครับเปล่า
ขอบคุณครับ
เฮ้ย เราสุดๆเลยอะ ไอเรามันก็หล่อซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
อืม ว้าวุ่นเลย
สวัสดีครับพี่ฟ้า สวัสดีครับ อยากเจอสักครั้ง ต้องมีโอกาสได้เจอกันสักครั้งนะ ผมฟูไม่ไหว เพิ่งสระเมื่อคืนยังไม่แห้งดีเลย ยังไม่แห้งดีเลยเพราะว่า
แห้งตื่นแล้ว
ผมยังไม่ทันแห้งเลยตื่นละ
ถ้าเขาดูเปียกเลย
กำลังจะนอนละ ฮะ นอนตอนนี้ โอเค แต่งหน้าเยอะจัด รัก รักเหมือนกันค่ะ แต่เราก็แซวเก่งซะด้วย หน้าบวมตาบวมมากเลยอะทุกคน รูปที่ได้ไปในวันนี้ทุกคนก็จะได้รูปตาพี่ฟ้าไง ที่นี่เขามีคาราบาวด้วย นี่ข้างๆเรานี่ แอบเฮา ตื่นกันได้แล้ว ตื่นกันได้แล้วทุกคน ตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นได้แล้ว ตื่นกันได้แล้ว เหมือนตอนนี้ออกมาแค่ร่างอะ ใจยังอยู่บนแต่เตียงนอนหลับสบายสบาย
ใช่ หมอนแบบ
บ๊ายบาย
ดูดมาก
บ๊ายบาย Cambodia fan see you next next time <coughs> Oh sorry sorry แปดโมงครึ่งนะคะ อย่าลืมช่วยกันเทรนอิงฟ้า เอล เอส ให้พี่ฟ้าใน Twitter ด้วยนะคะ เท่าไหร่ก็ได้ อาทิตย์หนึ่งพอ สินเชาฮะ Why so bad? <coughs> แต่งตัวเงี้ยเหมือนในนี้เลยอ่ะ เออโรงเรียนเจ้าหญิงอ่ะ เคยดูป่ะบาร์บี้อ่ะ
อ๋อเคย
ที่เสื้อเสื้อมันเป็นจะเป็นแบบกระโปรงสีชมพู
ใช่ค่ะ
ผมจะมองหน้าลูกค้า
สวัสดีครับผมพี่ มันคนแก่คนนี้แรงมาก บล็อกดีกว่าคนนี้ไม่โอเค บล็อก
ฉันมองหลัง
ใกล้แล้วมั้ง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยใช่ แล้วก็ ที่นี่จะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่จริงๆบ้านเมืองเขาก็คล้ายๆบ้านเราเหมือนกันนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้ดู ก็มีความคล้ายๆบ้านเราแหละนะคะ อุ้ยพิชชี่
เออ
อู้ popular นะ
เมื่อคืนก็เจอในอะไรนะโฆษณา
เมื่อวานก็ เอ่อโฆษณา YouTube เมื่อวานเกี่ยวกับ เกี่ยวกับผม พิชชี่จี superstar in Cambodia นะ ดังบอกนี่มาอีกแล้ว ว้าว so wow มากๆ เนี่ยบ้านเมืองเขาก็เป็น feel แบบ นี่ ให้ทุกคนดูนะคะ Country in Cambodia. Now we go to the airport. Come back Thailand. Bangkok, Thailand. พี่ฟ้าชอบไลฟ์ตอนหนูอยู่โรงเรียนตลอดเลย You know me, know me.
ปวดตา ครับครับ ตั้งใจเรียนนะคะทุกคนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะรู้ไหม มีโอกาสได้เรียน ตั้งใจเรียนให้มันจบ จะได้มี อนาคตที่ดีนะคะ
เราช่วยภาษาเมือง
ดีเจอิงฟ้าโอ้ยคิดถึงเลยอ่ะ
ติดตามนะ
ดีเจอิงฟ้า มันมากตอนคอนเสิร์ต
เป็นเลย
Sorry Sorry ผลไม้ที่นี่ก็น่ากินอยู่นะ แต่ว่าคนที่นี่ขับรถกันหวาดเสียวหวาดเสียว เขาสามารถขับแบบว่าในระยะใกล้ๆกันได้ เป็นนี่ไงมะม่วง จริงๆก็เหมือนแอบเหมือนแบบว่าต่างแบบต่างจังหวัดที่ที่ที่ไทยเหมือนกัน Are you sleepy? Yes, little bit. How many hour you sleep? ตีสอง ตีสามตีสี่ตีห้า Six hour, maybe five hour. Not sleep well because I'm worried about God. <laughs> เดี๋ยวไปช่วยเชน <coughs> เดี๋ยวไปช่วยเทรน Shopee นะคะ อิงฟ้า เอล เอส ไปเร็วสะแปดโมงครึ่งแล้ว เด็กๆ กองทัพ กองทัพมดของพี่ฟ้าเร็ว ไปช่วยกันเทรนทวิตเตอร์ด้วยแล้ว เดี๋ยวให้รางวัล เดี๋ยวให้รางวัลนะจ๊ะ จุปูทูด เอารางวัลไป Why are you so beautiful, really? Thank you so much. Hope you guys have good day นะ พี่ฟ้าบินกี่โมง น่าจะประมาณสิบโมงค่ะ ถึงที่ไทยก็น่าจะประมาณเที่ยงเที่ยงแบบไม่เกินบ่ายแล้ว คิดว่านะ พี่ฟ้าไม่รู้ว่าเขาให้มารับได้ไหมอะ <sighs> We love you, love you too, guys. Oh, thank you for my, uh, thank you for bedtime in Cambodia for event last night. Thank you for love and support, Cambodia fan. Don't forget. Don't forget. หลับไปเลยละกัน ไหนๆก็ได้นะแต่หนูอยากรู้มากเลยพี่เต๋าว่ามันปรับเบาะได้ไหม หรือไม่ได้ ไม่น่าได้
มันก็อยู่ข้าง
ข้างไหนอะ
ๆนี่แกะแกะอันนี้ออก
แกะอันไหนอันนี้เหรอ
เออ
แกะไปฝั่งไหน ฝั่งไหน
พักพักพักเข่า
เอาเข้าเหรอ
เอาทำไมไม่ได้แล้วอ๋อมันมีที่กดใช่ไหม
โอเค แล้วเราก็นั่งปวดหลังนั่งนานแล้วนะ เอ้า Oh my god. It's so good. It feel good. ตั้งไว้ ตั้งไว้ Good night. อยู่เป็นเพื่อนกัน Good night เฝ้าด้วย เฝ้าด้วยละกันนะ Cannot open my eye. พี่เต๋าเราใกล้ถึงสนามบินแล้วใช่ปะ
ใกล้แล้วโอเคครับ
ไม่แต่ว่าแบบเจ้า
Okay, guys. <laughs> Good morning, everyone. I hope you have a good day นะ And thank you for everything in last night. I love you so much, my Cambodia fan. See you next time. And I hope I come back in Cambodia again for travel maybe. Don't forget me นะ Oh,
Concert
concert
December.
December. Come back again. See you guys. แล้วก็เดี๋ยวแฟนคลับคนไทยเราเจอกันนะคะ เจอกันนะหนู พี่กลับแล้วจ้า ไทยแลนด์จ้า มาวันเดียวยังคิดถึงส้มตำกับก๋วยเตี๋ยวอะคิดดูเหอะ <laughs> หนูมาแค่วันเดียวนะ ตั้งใจเรียนตั้งใจทำมาถึงสนามบินแหละ เดี๋ยวน่าจะได้ดูผ่านทางไลฟ์ของ บ้านกองทัพนะขอบคุณกองทัพอิงฟ้าด้วยนะคะ ที่แบบว่า มาไลฟ์แล้วก็ แบบโอ้มัน บางทีแบบว่าคนมันเยอะแล้วมัน control ไม่ได้ บางทีโดนผลักโดน <laughs> นึกแล้วขำ ไม่ได้อยากขำนะแต่ เอ็นดูอ่ะ ขอบคุณที่มา เอ่อในทริปนี้ ด้วยนะคะ รักทุกคนมากๆง่วงจริงไม่ติงนัง พี่ไปก่อนนะจ๊ะ ตั้งใจเรียนนะคะ ไปช่วยเทรนทวิตกันด้วยนะทุกคน อิงฟ้า แอล เอส Shopee บ๊ายบาย